สำหรับใครที่กำลังตามหารถบ้านเจ้าของขายเองดูคลิปนี้ค่ะ MG ZS หนึ่งจุดห้า D Auto คันนี้รุ่นปี สองพันสิบแปด จด สองพันสิบเก้า คันนี้แจ้งราคาก่อนเลยนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพัน บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ ต้องแจ้งไว้นะคะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ไปซื้อถึงที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะ คันนี้รถอุบลแท้นะคะ ลูกค้า ตัวตาไฟนะคะจะได้เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้เป็นสีเดิมนะคะ สภาพตอนนี้คือรถยังไม่ได้เก็บงานนะคะล้อจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สวยมากเป็นของ MG แท้เลยนะคะ จากศูนย์มือเปิดโครเมียมนะคะ คันนี้พิเศษเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามพันหกร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มนะ กระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยภายในเป็นคอนโซลสีเบจนะคะ มีสีเทาตัดสีน้ำตาล แล้วก็มีสีดำนะคะ ลูกค้า เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณพี่ ผ่อน ห้าพัน บาท แปดสิบสี่ งวดแบบฟรีดาวน์นะ ด้านหลังดูช่องเก็บของกว้างมากนะคะ ลูกค้า สวยๆ แบบนี้นะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ สมยงคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อยู่ที่ขามใหญ่อุบลราชธานี ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก่อนหยุดยาวปีใหม่นี้นะคะ อยากได้รถโทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ